สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะ ตอนนี้พี่เสือก็อยู่ที่ประเทศ ญี่ปุ่นนะฮะ พามาชมทุ่งดอกไม้นะฮะ ตอนแนวไม่ใช่ <laughs> อยู่ที่คาเฟ่อเมซอนนะครับ วันนี้จะมานั่งกิน นะฮะเมนูหนึ่งซึ่งออกใหม่แล้วก็ นี่นะฮะรับแอร์เย็นๆนะครับ อากาศข้างนอกร้อนมากเลยฮะ อากาศข้างนอกระอุเลยนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันดูนะเมนูใหม่ที่เขาออกวันนี้ อร่อยแค่ไหนนะฮะ ระหว่างรอนะก็มาดูวิวรอบๆนะฮะรอบๆร้านนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมากวันนี้นะฮะ พี่เสือมาสะดุดตากับดอกนี้นะครับ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะครับ ทุกคนนะฮะ มันสวยมากเลยอ่ะ มันคล้ายๆปุยนุ่น คล้ายๆดอกฝ้ายนะฮะงานดอกฝ้ายเมืองเลยที่เคยเจอกัน ฝากสัมพันธ์รักแน่น มั่วแล้วนะฮะไม่ใช่ดอกฝ้ายนะครับ แต่มันคล้ายๆดอกฝ้ายนะฮะ คล้ายๆดอก ตะเบบูย่านะครับ แต่ตะเบบูย่ามันสีชมพูแล้วก็ดอกใหญ่เนาะ ว้าว ดอกอะไรนี่นะฮะใครรู้จักบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ แล้วก็มีดอกบัว สีชมพูนะฮะ สีขาวเห็นบัวขาว พราวอยู่ในบึง ใหญ่ โอ้โหทุกคนฮะปตท.สถานีนั้น ออกแบบได้ดีมากนะฮะสวยงามมากนะครับก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ นะใครอยากนั่งชิวๆข้างนอกก็ได้เนาะ โอ้บรรยากาศดีมากนะฮะสวยงาม โอ้ออกแบบได้ดีมากเลยนะฮะ ต้นนี้นะเขาเรียกต้นถ้าจำไม่ผิดนะ เขาเรียกต้นบีไฮหรือใบไฮเนี่ยฮะบีไฮ ที่ดอกคล้ายๆดอกขิงเนาะ ดอกสีส้มๆนะครับ หรือพี่เสือจำผิดนะฮะที่เขาปลูกตามรีสอร์ทเยอะอ่ะนะฮะถ้าใคร รู้จักก็บอกมาด้วยนะฮะ ว่าต้นไม้หรือดอกไม้อันที่สองเนี่ยฮะเขาชื่อว่าต้นอะไรกันแน่นะฮะ แล้วพี่เสือก็มาสะดุดตากับเจ้าต้นนี้อีกต้นหนึ่งแล้วนะ <laughs> นี่ทุกคน มันใช่ต้นในนั่นไหมต้นตะแบกหรือเปล่านะฮะเนาะ ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง ที่พี่ชื่นชมอ้าวมันไม่ใช่สีม่วงทุกคนมันเป็นดอกสีขาวอ่ะ นี่มันเป็นดอกสีขาวอ่ะ สวยสวยสวยนี่นะฮะ มันคล้ายๆตะแบกแต่มันสีขาวอ่ะหรือมันเป็นตะแบกสีขาวเนาะ โอ้นะฮะปตท.สาขานี้ เอา ทุกคนในระหว่างที่เรากำลังรอกาแฟนะฮะ เราก็ได้รับทราบนะฮะว่า นะเขามาส่ง ไอ้อินทผลัมนะครับคือวันนี้พี่เสือมาส่งลำไยกลับบ้านที่สุรินทร์นะฮะแล้วนะฮะเจ้าของสวนเขามาส่งอินทผลัมแล้วเขาบอกเราว่าเหลือ1 กิโลเอาไหมก็ต้องเอาสิครับนะฮะ นี่นะครับอินทผลัมของเรา นี่นะครับสวยมากเลยนะฮะ
อย่าเพิ่งโดนไอ้นี่นะคะ
ครับ
ช่างมันหน่อย
นี่นะฮะ
เรียบร้อย
เขาส่งไป15 กิโลเป๊ะนะครับ
เอาตัว
ได้มาแล้วนะฮะ อินทผลัม จากที่ ไม่คิดว่าจะได้นะฮะก็ได้จนได้นะฮะดวงมันจะได้ให้เรากินเนาะ มาแล้วนะฮะ เมนูนี้ชื่อ มัทฉะสตรอเบอรี่ มาดูสีสันของเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือข้างบนนะ เป็นส่วนของชาเขียวมัทฉะนะฮะ ส่วนชั้นล่างก็เป็นของสตรอเบอรี่นะฮะ เมนูใหม่ที่ออกมานะครับ ว้าว น่ารับประทานอย่างยิ่งนะทุกคน โอ้เข้ากระโต๊ะสีชมพูดอกกุหลาบเลยนะ ดอกไม้แห้งแล้วไม่ใช่ดอกกุหลาบนะฮะ หามุมสวยๆให้น้องเขาก่อนนะครับ ว้าว ว้าวสวยงาม เดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคนนะฮะมาชิมกัน เมนูนี้จะรสชาติยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวชั้นแรกนะคำแรกเราต้องชิมนะรสชาติของสตรอเบอรี่ชั้นล่างก่อนเราก็ทิ่มหลอดลงไปให้สุดก่อนนะครับ ได้ความหอมละมุนนะฮะของสตรอเบอรี่นะครับ ชัดเจนมากนะฮะต่อไปชั้นที่2นะฮะก็เป็นของมัทฉะนะครับ มัทฉะก็เข้มข้นมันอร่อยนะฮะต่อไปก็ คนๆนะฮะ จะชิมรสชาติรวมแล้วทีนี้นะฮะ อร่อย พี่เสือเป็นคนที่ไม่ทานชากาแฟนะครับ การทานเครื่องดื่มแบบนี้ก็จะนานๆครั้งนะฮะ เอาเป็นว่า 6 เดือน <laughs> 6 เดือนถึงจะทานทีหนึ่งมันนานไปไหมฮะ 6 เดือนทานพวกนี้ทีหนึ่งอะนานไปไหมฮะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเราก็กิน ไอ้ตัวเนี้ยฮะ อินทผลัมนะครับ กับเครื่องดื่มของเราซะเลยนะฮะ วิธีทานอินทผลัมนะก็ให้เรากัดแนวขวางนะครับ
ป้ามา
ไม่ใช่กัดแนวตรงนะมันจะฝาดต้องกัดแนวขวางแบบนี้นะฮะ อร่อยมากกรอบหวาน เม็ดมัน อร่อย
ช้าไปน้องส่งไปให้แม่ก็ได้นะ ส่งแค่นี้ก็ได้ มันเป็นยาบำรุงหัวใจ
แล้วก็ตามด้วย เครื่องดื่มของเรานะครับ อร่อย ฟินนะแล้วก็ นี่นะฮะ <laughs> ความฟินอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ร้อนนะ ถือว่าวันนี้ได้มาพักผ่อนเนาะมันร้อนมากนะฮะไลฟ์สดก็ไม่ได้นะ ทนนะช่วยกันดูคลิปให้พี่เสือหน่อยนะครับทุกคนนะฮะ อย่าลืมว่านะพี่เสือกำลังจะจัดรายการพิเศษนะฮะแก่ผู้ติดตามทุกท่านนะก็คือแจกรางวัลนะครับ ฉลอง 50,000 Subscribe นะฮะใครที่ติดตามเสือพาไปดูคลิปแล้วจำข้อมูลจำตัวเลขแต่ละคลิปเอาไว้นะคำถามทั้งหมดจะอยู่ในคลิปเท่านั้นนะฮะ คำถามทุกคำถามที่จะแจกรางวัลจะอยู่ในคลิปนะฮะอย่าลืมดูคลิปก็ดูโฆษณาด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
สนามอยู่ไหน
กดไลค์